แม่กุ้งระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยน้องบองมาอยู่นี่ได้ไงอะ
เฮ้ย แล้วเจอน้องบองทั้งสองตัว
อุ้ย หนาวอุ้ยหนาว
หนาวอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยแดดออกขนาดนี้ไม่หนาวกันนะ
หนาวอยู่
หนาวเหรอนั่งพักก่อนไหมคะ
โอเคค่ะ
เออนี่ไง
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ดีไซน์ เฮ้ย
พี่
ทำไมน้องบองมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
น้องมองอะไรไม่เห็นมีเลย
นี่ไง พี่เกลไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เฮ้ย
ไหน
ดีไซน์พี่เกลรีบไปดูดีไซน์สิ
เฮ้ย
ดีไซน์เฮ้ย
แม่กุ้ง
ดีไซน์
ฝากไว้ก่อนเถอะ ดีไซน์ทีวี
เฮ้ยดีไซน์เกลลี่ตรงนี้มีของเล่นแบบนี้ด้วยเนี่ย เหมือนเป็นบ้านต้นไม้เลยไปไหม เล่นอะไรกันอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะหญ้าหุบใช่ไหม นี่
ต้นไม้หุบได้
ต้นไม้หุบได้ปะนู่นเราไปเล่นบ้านต้นไม้กันดีกว่าไปใครไปบ้าง ไป นี่มีแบบนี้ด้วยทุกคน เฮ้ย ดีไซน์ ตุ๊กตาน้องบอง
เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
<laughs> ตุ๊กตาน้องบองของใครมาอยู่ตรงนี้เอาอย่าไปจับของเขาของใครก็ไม่รู้ ไปแล้ว นี่เราไปเล่นของเราตรงนี้ดีกว่านี่ตามแม่มา เฮ้ยนู่นตรงนู้นเป็นแบบด่านผจญภัยน่าสนุกมากเลยดีไซน์เกลลี่มาเร็วเฮ้ยไปเร็วทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยนี่ไงอุ้ยมีสะพานแขวนแบบนี้ด้วย เฮ้ยนี่น่าสนุกอ่ะไปมาดีไซน์เกลลี่ตามแม่มาค่ะโอ้โหแดดออกแล้วเร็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 ว
แม่กุ้งระวัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนูรู้สึกหนาวหนาวแต่แดดออกอุ้ยทำไมหนาวอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะหนาวเหรอ
ชิงช้าแกว่งเอง
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งพากันร้อนใจเย็นแดดร้อนขนาดนี้จะหนาวได้ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนูหนาวจริงๆนะ
จริงเหรอเฮ้ยแล้วน้องบองมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทุกคน อย่าไปโดนเขานะ อาจจะมีเด็กมาเล่นก่อนหน้าเราแล้วก็มาลืมไว้หรือเปล่าไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตรงทางเข้าก็มีตัวหนึ่งเนาะแปลกมากเลย
ใช่ทำไมมีสองตัว
ไป รีบไปดีกว่าไปรีบไปกันเถอะ ไปพี่เกลไปค่ะ
ผมอะไรอ่ะ
ไหนหลุมอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่น่ากลัวหลุมอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่มีสไลเดอร์ด้วย ไปลงทางไหนดีเอ้ามีทางลงแล้วนี่เราจะลงสไลเดอร์หรือลงตรงไหนดี
หนูว่าเราเดินไปตรงนู้นดีกว่านะปลอดภัยกว่าเยอะเลย
ไปหาทางลงกัน อุ้ยตรงนู้นก็มีนู่นน่ะนู่นน่ะ เฮ้ยแต่แปลกเนาะไม่มีใครมาเลยอ่ะไม่มีเด็กเลย ไม่มีใครมาเล่นเลยอ่ะ
ใครมาเล่นแล้วอยู่ดีๆน้องบองมันอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เออ แล้วเจอน้องบองทั้งสองตัว
อุ้ย หนาวอุ้ยหนาว
หนาวอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยแดดออกขนาดนี้ไม่หนาวกันนะทำไมหนาวอะมาตามแม่มา
ไม่หนาว
จริงเหรอ เฮ้ย ถ้าหนาวขนาดนี้แม่ว่ากลับบ้านดีกว่าไหม หนาวมากเลยเหรอ
ยังอยากเล่นอยู่นะแม่กุ้ง
อ๋อ
หนาวอยู่
หนาวเหรอนั่งพักก่อนไหมคะ
โอเคค่ะ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ดีไซน์ เฮ้ย
พี่
ทำไมน้องบองมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
มองอะไรไม่เห็นมีเลย
นี่ไง พี่เกลไม่เห็นเหรอ เฮ้ย
ไหน หล่อละดีไซน์หล่อละ
พี่เกลไม่เห็นจริงเหรอ
เห็นเนี่ยไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ย ดีไซน์ เฮ้ยดีไซน์หนูเห็นที่แม่เห็นไหม อยู่ดีๆน้องบองก็แกว่งเองทุกคน เฮ้ยดูสิ แกว่งไปพร้อมกับพี่เกลลี่เลยพี่เกลลี่เห็นไหมพี่เกลลี่ออกมาเร็วเห็นหรือเปล่า
หนูนั่งพักอยู่ ดีไซน์มานั่งข้างๆพี่สีตรงนี้ว่าง ว่างตายแล้ว
พี่เกลลี่ไม่เห็นจริงเหรอลูกแม่ว่าถ้าแบบนี้ไม่น่าจะปกติแล้วล่ะ น้องบองเจอตั้งแต่ตอนเข้ามา แล้วก็ตามเรามาเรื่อยๆ
ช่วยด้วย
เฮ้ย ไปเร็วเร็วดีไซน์เกลลี่เร็วเร็วดีไซน์เกลลี่ เร็วเร็ว
แม่กุ้งทำไมดีไซน์ไม่ตามมา
ดีไซน์อะดีไซน์พี่เกลลี่ไปดูดีไซน์สิ
เฮ้ย
ดีไซน์ ดีไซน์
หนูว่าดีไซน์ไม่ปกติแล้วอะ
พี่เกล ดีไซน์ ดีไซน์โดนน้องบองสิง เราด้วยไปเร็ว ไปเร็ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
สำหรับเรื่องราวที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นเพียงละครสั้นเท่านั้นนะคะไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะรับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ